ไป เก็บเลยบาดนี้ ขายแล้วเด้อบาด บ่เอาหลายดอกทางนี้น่ะ ได้หลายแล้วว่าหั่น เอาตานี่ล่ะ ห้ามโซนเสียเด้อ <laughs> โซนเสียบ่ได้คือเห็ดเด้ <laughs> ไปเก็บเห็ดนี่ได้โซนเสียเด้ บักหอยโซนเสียบ่ได้เด้ ลุยลุยลุย สีน้ำจักหน่อย
คือว่าตังไม่เห็นปฏิเสธ
คุณเมียกับเขาเว้าเป็นเนาะ ทั้งปอบทั้งเตะทั้ง <laughs> ได้ทุกอรรถรส ก็เว้าดีแล้วบ่ฟังมันบ่ จัด ต้องใส่หลายระบบ
มันหายามกินเทื่อละสองเทื่อละสาม ยามเก็บไปขี้ขลาดเก็บ
เขาก็บ่ขี้ขลาดเนาะคุณ เขาก็บ่ได้คือมันแต่ตามที่ ที่ตะมวนเป็นน่ะ
ย่านแต่เขา
ย่านเขาให้ ใครล่ะ ทะเลดิ
ยังไปย่างไปย่างมากเลย คนแน่ โอ้ย
คนมันก็ต้องเบิ่งอยู่แล้ว แต่มา
เขาให้เกียรติ เบิ่งว่าเขาบ่ให้เกียรติ ย้านแต่คนแนม เก็บใบกระเทียมกันอยู่ในป่าก็ยังย้านคนแนมอยู่ นี่สิย้านอีก เอ้า หยังเนี่ย มีคนมาฝากเบ็ด
บ่ มันคลื่น เรือผ่าน ถ้าเรือผ่านน้ำมันก็จะคลื่นแรง เรือใบผ่านไปวันไหนคนเดียว
เขาคือว่าตุรกีแผ่นดินไหวบ่
จักแล้ว
มีแต่แผ่น คือเห็ดแผ่นดินไหวจ้ะ
เดี๋ยวตกคืน โอ้ย อย่าพูดแฮงเลย จะแฮงผมบ่ได้ใส่อยู่
คุณเนาะ
มาตามมาสิ บ่ที่ไปเที่ยวมันย้าน เพราะว่าเคยไปกับพวกไอ้นั่นแล้วนะ พวกไอ้อยู่มาเก็บหอย ที่เขามา
เนี่ย
ที่เขามา มันมาหลายแล้วมันแตกแซ่บๆ นะ
อืม
เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นพักร้อน มันต้องการสงบนะ ก็บ่ได้ด่าเฮาเก็บ เพราะว่าเคยถามเรานะตอนมาจอดเรืออยู่นี่ ถามที่เขาเจ้าของท่า ว่ามาเก็บหอยเก็บหยังอะไรอยู่นี่ มันก็เก็บอยู่ เก็บได้ บ่มีผู้ใดว่าเด้อ
อืม
มันเป็นทะเลนะเขา คันบ่ให้เก็บหอยก็บ่ให้กินอีกกันจ้ะ
คือบ่มีสิทธิ์ เก็บเป็นแสนคนหาก็ต้องมีสิ มันสิหลายปานนี้
เขาให้อยากให้เก็บนี่ มันหลายหลายจักหน่อยน้ำก็เสีย มันตายไปจังได๋ โอ้ย หน้ามืดอยู่ ก็ต้องลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกลงแหม หน้ารถมืด โอ้ย คันเห็นเพิ่นสิหลายเด้ ใหญ่ๆ อยู่ อ้วนเลยเด้
คุณเหมือดอารมณ์ไป
เป็นเลย เป็นเลย เก็บไปคิดมันแล้วก็มือแล้วก็ โอ้ย คือหน้ามืดคักเลย ก้มขึ้นก้มลงแหม เนี่ย ผมมาล้างมือผมมาเห็น หน่วยน้อยบ่ อันหน่วยน้อยก็ไปเก็บไป
แล้วแต่ แนมบ่เห็นหรอก
มืดบ่ บ่แม่นมีแผนจะเก็บสักโคกบ่เนาะ เก็บให้น้ำบ่ได้มันขุ่นติ แต่ว่าหมู่นี้มันบ่ได้จ่อยนะ ผึ้งหม่องนี้อ้วนอยู่เด้นี่
อ้วน
เก็บเทิงโคกพี้ดอก กูหน้ามืดหลายยกแล้วดิสู กูหันเก็บอยู่ นี่ล่ะป้าป้าให้ คือว่ามันเด็กน้อยวัยรุ่นแล้วเด้อ เฮ็ดหยังระวังแน่ ว่าแต่เห็นแม่เฮ็ดอิหยังไว้โดนๆ เฮ็ดบ่เซาน่ะแหม
เออ
คิดว่าเจ้าของยังวัยรุ่นอยู่บ่โลด ก็บ่ได้คิดดอก ก็คิดอยู่ โอ้ย นอนอาบแดดดีกว่า หน้ามืดแล้ว โอ้ย เก็บหอยนี่จะมันคักเลยค่ะ จัดการตัวเอง เอ้า